ยังกินจีวิตตังหิทวาหุลังวาสักเกสุวายังรัตนังปณิตนันโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธามปิพุทธรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหนตุขยังวิลาคังอมตังปณิตังยถาจ สักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจ สุวัติโหนตุยามโพธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิ นันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมนวิสติธามปิธรรมเมรัตนังปณิตัง นะสัจเจนะสุวัติโหตุเยบุคลาอัตสตังปสัทธาจัตตานิเอตานิยุคานิโหติเตทากินายาสุขตัสสวกาเหเตสุทินนานิมหาภลานิอิธามปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปโยตามนัสสาทันเหกนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปัต อมตังวิไคยราธามุทานิพุติงพุญชมานา ปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจ สุวัติโหนตุขีนังบุรานังนวังนาติสัมภวังวิลาตจิตยติเกภวาสมิงเตขีนพีชาอวิรุติชันธานิพันติทีรายทายัมปฏิโป ปิสังเขรัตนังปณิตัง เจนะสุวัติโหนตุ